อันนี้คือสุดแล้วนะ เล่นสุดแล้วอันนี้คือต้องหยุดแล้วก็ตัดทิ้งอย่างเดียวนะ อันนี้คือน่าจะไม่รอดแล้วนะ อันนี้คือเราก็จะหยุดทำสีแล้วเหมือนกันใช่ไหมก็เลยปล่อยเซอร์เลยเพราะฉะนั้นผมเราค่อนข้างติดส้ม อันนี้ก็จะเป็นสีบารายาตข้อดีของบารายาตมันก็จะได้ ทำให้รอยเห็นไหมตอนนี้มันเป็นข้อดำอยู่ดำแล้วก็ส้ม อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมให้ อันนี้ใส่ง่ายเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นหน้าม้าเราจะเก็บหมดเลย ยกคว่ำแล้วก็ถอย ความยาวอยู่ที่เราเลย ถ้าเราชอบยาวเราก็ขยับลงมา ถ้าเราชอบแบบไม่อยากให้ยาวมาก ไม่อยากทิ่มตาเราก็ขยับขึ้น ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราค่อยกดชึบแค่นี้เลย ข้างหลังก็ยกคว่ำเห็นไหม ให้ดูว่าพอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บ เนี่ย ข้อต่อดำกับข้อต่อส้มเราอ่ะ มันจะถูกเชื่อมด้วยสีบารายาตเนี่ย เพราะนั้นคืออันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรดีอ่ะ ไม่ต้องทำสี ผมไม่เป็นท่อนเป็นแท่นแล้วนะคะ <laughs> เชื่อมเป็นสีเดียวกันเป๊ะ นี่จ้ะ ความเป็นจริงก็คือผมดำ อันนี้ก็คือผมเสียฝอยมาก อันนี้คือทำไม่ไหวแล้ว ถ้าทำต่อนี่คือ ตัดทิ้งโกนหัวเลย <laughs> นี่เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเป๊ะจ้ะ แล้วจะทำสีทำไมคะ ให้เปลืองเงิน